กลับแนวแถวตัวกับรายการไมโกโคลิฟิชิทบวันนี้เราจะมาย้อนเวลาตำนานปืนสไนเปอร์ที่โกงที่สุดในเกมนะครับในเกม Roblox กันในเกมที่ชื่อว่า Phantom Forces นะครับว่าปืนกระบอกนี้เนี่ยเมื่อก่อนมันโกงยังไง รู้ภายในไม่กี่นาที ไปรับชมกันเลยครับ ตอนที่ปืนบาเรตมาใหม่ๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่โกงมากๆสำหรับในบรรดาเหล่าปืนสไนเปอร์ทั้งหลายเลยนะครับผมยังจำความรู้สึกในตอนนั้นที่ใช้ปืนบาเรตครั้งแรกได้เลยนะครับผมนั่นก็คือสัมผัสความตายอย่างที่แท้จริง ไม่ว่าจะยิงส่วนไหนของร่างกายก็คือตายอย่างเดียวจริงๆเลยนะครับ และปืนบาเรตกระบอกนี้เนี่ยก็อยู่ยาวมานานหลายปีมากจนสุดท้ายอัปเดต patch ใหม่นะครับผมนั่นก็คือ nerf ปืนบาเรตไปเลยนะครับพอโดน nerf ไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันก็หมดสนุกไปเลยนะครับผมกลายเป็นว่าปิดตำนานปืนสไนเปอร์ที่ทรงพลังที่สุดไปเลยนะครับมาคลิปนี้เราจะมาย้อนเวลากันนะครับว่าปืนบาเรตกระบอกนี้เนี่ยในเมื่อก่อนเนี่ยมันจะโกงและทรงพลังขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับก่อนจะไปรับชมแล้วก็ผมก็อย่าลืมกดปุ่ม subscribe ช่องผมด้วยนะครับมันจะเป็นการทำให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปมากขึ้นเลยนะครับขอบคุณมากครับ
หายไปแล้ว <coughs> หายไปแล้วใช้สะอึดหรอ
ไม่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 ตามไอลิกตามไอลิก
อ๋อคือยาสะอึดใช่ไหมเนี่ย
ไหนอยู่ทีมอะไร อยู่ทีมอะไร
ปั่นไอลิก เราจะมาแบบครอบครัวถ้ามันบอกว่ามาทำไมบอกไปเลยว่าครอบครัวทุกคนตอบพร้อมกันเลยนะครอบครัว มา
อยู่อยู่ทีมอะไรเนี่ย
ไอ้ดอมเหรอ
เออครอบครัว เราเราเป็นครอบครัว
เนี่ยผมอยู่คนละทีมกับพี่อ่ะ
ไหน
แย่แล้ว
อยู่คนละทีมไปแล้วโอ้โห this game
This game is so fucking stupid.
ไม่ไม่ไม่เออซักอย่างเดียวต้องซักอย่างเดียว
Fuck.
this game ซักนี่
สักสัก
This fucking suck.
ลุงศัก ลุงศัก
ฝากหน่อยนะครับลุง ได้เลยหลานชายวันนี้เฮ้ยผมตายไม่ได้แหม
ยิงตายไหมลุยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเออ
ลิงถามว่ามึงพวกมึงตามกูมาทำไม แล้วแล้วก็ตอบพร้อมกันว่า
เราต้องบอกไปว่าครอบครัวครอบครัวเราคือครอบครัว
ครอบ
แต่ผมไม่ใช่
ดอมพวกเราคือดอมเว้ย
ตอบตามนี้นะเราคือครอบครัว เราคือครอบครัว
เราคือดอม
แต่ผมไม่ใช่ แต่ผมไม่ใช่ครอบครัวคุณแล้ว
ดอมเมโชนัโช
ออกไปจากครอบครัวผมคุณไอผมไม่ใช่ครอบครัวคุณแล้ว ผมมีภารกิจแค่ฆ่าคุณคนเดียว ไม่โดนเลย ดิซักชิบหายปืน
โหวตเตะ yes โหวตแม่งเลยใครใครโหวตเตะกูโหวตหมดยกไปโหวตตัวเอง
โหวต ตาย เฮ้ยคนแหลกนี่ฝั่งศัตรูแหลก เอ้า
แหลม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 
ไม่ไหวแล้ว
ว่าไอ้ดิกไอ้ลิกต้องตกใจแล้วแหละมาทำ
ไหนวะ
<laughs> บอกไปเลย
อยู่ไหนวะพี่ไอ้อะอยู่ไหนวะพี่ไอ้อยู่ไหนวะ
ไอ้ลิกยิงใครวะน่ะยิงไอ้แคนดี้ใครวะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยฮัลโหลฮัลโหล มึงหลบก่อน
ตาตาราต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 าราตาราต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 าราตาราตาราราราตาราราตาตา
อะไร ดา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 เตระเตระเอ้ยเอ้ย
แล้วมาขึ้นหลังบนหลังคาทำไมเนี่ยกูนึกว่าไอ้ลิก
เดท มีคนเดท
ไม่ไหว ดาดา เตระเตระเตระจิกจิกจิก
อู้
ห้ามตัวเองไม่ให้รักใคร โอเคติด
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งกูเอาลูกซองยิงไปสามสี่แล้วไม่ตายได้ไงวะเนี่ย
What ลิกลิกอีลิกอีไอ ฟัน fucking father มึงกระโดดแค่นี้ก็ไม่ได้นะ โอ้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 โหสามตัวรวดกูวิ่งเลย
หนี
อืมตายซะ
กล้าหนี
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยของดีต้องเก็บไว้ ของดีต้องเก็บไว้เรทนี้ เอ้ยเหี้ยปืน มึงติดอะไรวะมึงติดอะไรวะเนี่ย
ขนาดนี้ นี่กูลูกซองยิงไปกี่นัดวะน่ะ
ไหวแล้ว
อ๋อรู้แล้วผมแหลกนี่เอง
logic เกมสุด epic
Phantom and Ghost
เป็นทอมแอนโกดโกดที่เป็นผีป่ะ
ไม่มี ชื่อทีม
ก็ที่เป็นหีอะ
โอ้อ่ะอ่ะอะไรวะ
เต้ตายได้ไงเฮ้ยเวียดนามวอตายได้ไง
แตก
ตายแล้วศัตรูเยอะเกิน
เต้เองผ่านสงครามมาเยอะไม่น่าไม่น่าตายอะเนี่ย
ผมตายห้าฆ่าสองไปไงพี่ไอผม
โอ้ยอะไรจะวะไอเพจตกลงเลยเฮ้ย
ไม่เอพีเอตกแต่ปิงขึ้น
ไอ้ไหนก็อยู่นี่เว้ย
แม่แม่ไอไอไอลิกไปอยู่เซิร์ฟอะไรวะมันไปอยู่เซิร์ฟอเมริกาเหรอ ปิงเยอะชิบหายเลย มีใครสนใจเอเปกป่ะครับ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่ไหวแล้วปืน ลามิงตันแม่งกระจอก
เกมตึงไม่พอครับเกมมันตึงไม่พอ
ลามิงตันแม่งพูดกระจอกเลย
เฮ้ยตึงตึงจะตายพี่ไอ
เกมมันตึงไม่พอครับ
ลามิงตัน ลามิงตันแม่งไม่ดีเลย
เกมเอเปกตึงจะตาย
ไม่มีสิทธิ์พูดครับ
หรือกูใช้ Invention ดีวะไหนดูสิ damage มีบอกไหมเนี่ย โอ้โหกูใช้ Invention ดีกว่าเยอะเลยใช่ Invention แม่งก็ยังดีกว่าอีก
พี่พี่คือไงกับกับแบตของ iPhone ฮะ
อ้าวเอ็กทอรอกูกูจัดการหมด กูกูเก็บหมดไอ้เหี้ยกูเห็นใครกูเก็บหมด กูไม่สนพวกไอ้พวกไม่สนพวกฝรั่งหรอก
หาคนซี
ลูกซองร้อยเมตรไอ้เหี้ยเกมเนี่ย
แคมปิ้ง
ลูกซองเกมนี้เชี่ยเกิน
แคมปิ้งแล้วไงอ่ะมันมีกฎว่าห้าม camping เหรอ
เรื่องของกู
สิทธิ์ของกูไม่เกี่ยวไม่มีสิทธิ์พูด
มึงโดน แม่งเอ้ย
โปรสลิมไม่มีสิทธิ์พูด
เอ้า
<laughs> โหเผ่ามันเป็นชุดน้ำเงินเลยนะชุดชุดโชกุนเนี่ย
แม่งเอ้ย แล้วกูเล็งทำไม
บางบาง มา ตอนนี้กูกำลังหยิบ เอช เค ที่กูได้มาจากคนบางคนมาเล่นเนี่ยนะ
เฮ้ยใครวะ
กูไม่รู้ว่าใคร
โอ๊ยใครวะไอ้กูเห็นนะ
ผมอยากได้ เอช เค ว่ะพี่ไอพี่ไอ เอช เค มันปลดล็อกตอนวิวเท่าไหร่วะ
ไปที่ใครแม่งไม่ตาย
ไม่รู้อะพี่ซื้ออย่างเดียว
กูแม่งใช้นัดเดียวตายใครวะ
ส่วนใหญ่
ไอ้เหี้ยกระสุนหมด
เฮ้ย เฮ้ยมา เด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 เจจึงจึงเจจึงจึงเจจึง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 โอ๊ย
เฮ้ย เฮ้ยตามแผนนะ
คุณไนท์ระวังหลังคุณไนท์ระวังหลังว่าแล้ว
โอ้
วันนี้เราจะอยู่กันแบบครบแก๊งอีกไหม
map map มันแกล้งพี่ไม่ได้เว้ยแต่ระบบระบบ Roblox แม่งแม่งเออ
มันยิงจากไหนวะ
โอ้ยเชี่ยกูเห็นแล้ว เอ็ม หนึ่งศูนย์เจ็ด พี ไอ อ่ะ
<laughs>
แม่งล่อเก็บกูด้วยนะเมื่อกี้คมๆเลย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ทางขวาบ้านขวาม่วง ไอ้สายไอ้ขวาม่วงเออใช่ใช่ขวาม่วงเอาเอาเอาแล้วเมื่อกี้เห็นคนแล้วก็
อู้
ยืนแอคเฉยกูจบแล้ว แม่ง
ไม่พี่พี่ไอ้มาคนทรยศพี่
เออทรยศอ่ะทำไมต้องทรยศวะ
แกมันทรยศ
อุ้ยเชี่ยหัวแตก ปื้มปื้มปื้มให้กูเกิดปื้มอย่าถอยมาถอยมา
โอ้ย
นั่นไงว่าแล้วกูบอกไม่ทัน กวนตีนะมึงอ่ะ แม่ ปื้ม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 อยู่เฉยปื้ม กูมาร์คให้ อ่าบ้านล่างเราบ้านข้างล่างเราปื้ม มันอยู่ข้างล่างเราเออคมคม
แตกหนึ่งเอ้ย
ยังโง่ บีเอส จี กูไปใช้
<laughs> เอ้ยที่เดิมเลยที่เดิมเลยที่เดิมเลย มั้ง ปานม่วงวะวะ
ไม่มีไม่มี น่านั่นนั่นลงมาแล้วนั่นเอาที่เดิมเลยอ่า
อุ้ย
คมเลยไอ้เชี่ยนี่นั่นนั่นไหนว่าอยู่ไหน
<laughs> ใครหัวแตก
ไม่เห็นเลย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว โอ้ยติดติดบ้านไอ้เหี้ยตะวันหลบตะวันตะวันที่เดิมเลยตะวัน
ไม่เชี่ยหัวจะแตก
โอ้โหไม่ตายยี่โดนหัวไอ้สัส
เชี่ยอะไรลูกซองร้อยเมตรอะไรเงี้ย
โอ้ พี่ไอ้ตรงจุดเดิมเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนดักคิวมีคนดักคิว เจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักเลือดเหลือหก
ไม่โดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
เริ่มเริ่มเริ่มไม่คมละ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 เอาเอาเอา เกือบแตกแล้วนะ
<laughs> มันตาย
เอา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 มาจากไหนเอาโดนคมคมเลยกู
มันแลกกันไปดี ลากหัวคมเหรอ
เอาผิดผิดด้านไหมเนี่ยโอ้
แตก
มาถูกที่ปะ
ถูกแล้ว
โอ้เชื่อผิดผิดผิด ต้องมาบ้านหลังนี้ ผิดหลังผิดหลังเมื่อกี้เดินไปหลังบ้านทำไมนี้
อ่ะ แตกหนึ่ง ใครไม่เล่น เอ็ม จีไว้
มันมันสามารถรี limit คนคนเกิดได้ด้วย มันจะปิดเกิดแม่งให้หมดเลยเกิดแม่งทับหน้ากูอีกโคตรคมเลย
หัวระเบิด
เอาเอา เอาไปหมดไปหมดสกายเฮดเอา
อ่าหลัง
อุ้ยเฮียสไนจะโนสโคปเลยสัตว์นี่
คิดเวกเตอร์ขอลองเล่นหน่อยดิอยากลองเล่น
เอาเอาเอาพีไอโอ้โหพีไออยู่ด้านล่างถนนเราอ่ะมันพีไออยู่ถนนเรา เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
ไม่รู้
ใช่อ่ะ
โม้เปล่า
โม้บ่
โม้โม้ ไม่โม้โม้
อ่าเกิดนะ มีคนหยิบ บี เอฟ พี พี ไอ มาเล่นกูเล่นด้วย เออเชี่ยวชอบว่ะสโคป วี เอฟ จี โคตรเท่เมื่อกี้
โอ้โหสกาฮิตโก้ไม่ใช่แล้วสัตว์เหมือนเอ็มบอทไอ้เหี้ย กระสุนเลี้ยวเข้าหัวไอ้เหี้ย
อืมมึงหลอนอะไรนะมึงอ้างวะเนี่ย
อ่ะก็เหี้ยแล้วเห็นเต็มตาเลย
โอ้อ้าง มีที่ไหนกระสุนเดียว น่ะกูแตกรัวๆเลยนั่นเกิดใครแม่ง กลายเป็นโล่มนุษย์แทนเขาอะ เกิดใครแม่งต้องกลายเป็นโล่มนุษย์แทนตลอดเลย สุดยอดซิปไฟเลทสูงที่หายเลย ตัวละแม็กใช่ แต่ตัวละแม็กแต่ยิงมัน
โอ้โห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 เอ็มบอทไอ้สัตว์
เอาเอาเอา ทำไมอีกแล้วคมๆเลย M M หนึ่งศูนย์เจ็ด
โอ้โหไอ้คิ้วไม่ใช่แล้วสัตว์แต่ละตัวไหนเหี้ย ยิงคมที่ไหน
อืมด่านนี้ไม่ถนัดอะ ไม่รู้อะตึงอะ ขนาดแรงสิบสามเลยแบบคมๆเลย
เอ็มบอทว่าไอ้เหี้ย
มึงก็ร้องตลอดอ่ะ กูเจอแคมป์คมๆเหมือนกันเนี่ย
พี่ไอ้มันคนทรยศว่ะรับไม่ได้
อืม
พี่ไอ้ทรยศน้องตัวเองมันไม่ดีเลยนะพี่รู้ไหม ฮะ
เอาอะไรเนี่ยเข้าหลังโอ้โหระบบแรนดอม คมๆอย่างเงี้ย
โอ้โหเหี้ย
ระบบแรนดอมเกิดแม่งโคตรคมเลยเกิดมาตายเกิดมาตาย
ชี้สามปี
เฮ้ยมันหยุดสปาวใส่คนอื่นแล้วก็เกิดเองบ้างดิ ปุ่ม develop ก็มีกดเฟรมเกิดตลอดเลย
ค่าที่ไหนนะวะ
นั่นโอ้ยลูกสองคมๆด้วย
ไปลากหัวผมลูกซองดีกว่า ไม่พี่ไม่ไหวแล้วเข้าหลัง
ไอ้ด่านนี้แม่งล่อเข้าหลังกันเต็มเลย ฮะ
จะจะเล่นยังไงพี่ไม่เข้าหลังกันเป็นร้อยเลยมั้ง ไอ้เหี้ยพี่ไอ้ดีกว่า
แน่
กูสงสัยอยู่เลยว่าว่าถือว่าอะไรพี่ไอ้วัว ประเด็นคือมันถือลูกซองอยู่ถ้าถือปืนโกกู
เอาเอาคิดวิกเตอร์โอ้โหระบบเกิด แม่งไปเกิดอยู่บ้านบ้านชมพูเพิ่งเกิดมาแล้วก็ยิงเลย อืม ระบบสปอนนี่แบบอืม
เวลิกูด
โหดหมามาก เออ ทุเรศจริงระบบสปอนอะ นั่นคิดวิกเตอร์คมๆอีกอะ โดนระเบิดงั้นหัวคมเฉย อืมปาระเบิดรัวๆแม่งโยนสแปมระเบิดมาเลย
พี่ไอ้อยู่ไหนพี่ เห็นมีใครยืนจ้องอยู่ ไหนว่าพี่ไอ้บอกอยู่ที่เดิมไม่เห็นมีใครเลย
เอาเอาเอาไม่โดนเอาโหโดนสกอร์เปียนโอ้ขาชาเลย
อืมสกอร์เปียน
ปืนใหม่ไม่ได้ใช้สักที สกอร์เปียนเอาปืนนี่มาเล่นแล้ว